Hey, hey, hey.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราค่ะ ชาวศิลปศาสตร์ค่ะ ก็จะไปนะคะที่ตึก SC ค่ะ เพื่อทำการดูนะคะ การประกวดดาวเดือนแล้วก็ดินค่ะ เป็น L Art นะคะ ก็ Miss L Art ด้วยค่ะ พวกเรานะคะก็มาในคอนเซปต์ที่ว่าใส่ชุดนอนมาค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ พวกเราไปกันเลย 1 2 3 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ณตึก SC แล้วค่ะ สถานที่จัดงานนะคะ Sleepless Party ค่ะ ใครวะ ค่ะ ค่ะทางนี้นะคะก็เป็นสถานที่จัดงานของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่เวทีนะคะ นี่ก็คือเพื่อนๆของเราค่ะ นี่น้องบีมค่ะ วีเมย์แล้วก็พันนีค่ะ พันนีเพิ่งมาค่ะ ค่ะก็หวังว่างานนี้นะคะ จะสร้างความสนุกและเสียงหัวเราะให้ทุกคนค่ะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนอื่นจะใส่ชุดนอนมาเหมือนเรา พวกเราสวยไหมคะ เลิศค่ะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินเข้าไปดูนะคะ ว่าคณะศิลปศาสตร์ของเราเนี่ยได้ทำการจัดอะไรยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันนีนะคะ คือเราเป็นตัวแทนดาว เอกหญิงค่ะ
อย่าไปเชื่อนะคะ อย่าไปเชื่อ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
คือว่า
แต่ก็ขอบคุณสำหรับคำถามพอแล้วค่ะ
ทำไมศิลปศาสตร์อะ ทำไมแบบว่าคนอื่นเขาแบบว่าไม่เห็นใจเหมือนเรากันเลย ดูสิ นี้ปะบรรยากาศ
I'm so obsessed. My heart is bound to beat right out my untrimmed chest. I believe in you like a virgin, you're Madonna, and I'm always gonna wanna blow your mind.